ผมก็เลยอยู่ในแมปที่คุณจะต้อง ขุดแร่ครับ ใช่แล้วคุณต้องขุดแร่ไงล่ะ นี่ มีสว่านให้ด้วย แล้วก็ขุดอย่างนี้ คุณจะได้แร่มาแล้วเอาไปขายตรงนู้น เอ้ยตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้น นู่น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 แมปก็จะคล้ายๆกับปลูกผักนะฮะ แต่ว่าเราเป็นขายแร่แทนแล้วก็แร่แบบสุ่มนะ ว่าเราจะได้ราคาแพงไหมสำหรับแร่ที่เราขุดได้ ก็จะเริ่มกันผมขอขอบคุณ Membership ที่สมัครเข้ามาใหม่ด้วยครับ ก็ไม่ได้ขอบคุณนานแล้ว แล้วก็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 ผู้ที่สมัคร Membership มาแล้ว สอง เดือนเป็นคนแรกครับ น้องมีมี่นั่นเองครับ ไอ้พวกผู้ชายหลบไปเหมือนเดิม คุณอาทิตย์กับคุณเอฟไปไหนก็ไปครับ <laughs> น้องมีมี่มาแล้วเอ่อ Membership เดือนที่สองครับ ขอบคุณครับ แล้วก็ fan art ครับ ขอบคุณสำหรับ fan art ด้วยครับ โอเค เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ผมจะแสดงให้คุณดูเองว่ามันเล่นยังไงผมดูมาแล้ว อืม แต่ผมยังไม่ได้เริ่มทำอะไรเลยเพิ่งขุดแร่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย เราก็จะขุดแร่ไปเรื่อยๆ จนกว่าเราจะได้ สิบ ชิ้นนะครับ ตามที่เขามีคำสั่งมา เราได้เป็นแร่ zinc ครับ ถ่าน เหล็ก tin คืออะไร tin คือแร่อะไรครับ ผมไม่รู้จักหนึ่งได้สิบหกครับ เราได้แปดแล้ว เราได้เก้าแล้ว ปุ๊บ ตั้งคำสั่งครับ ไปครับ ไปที่ buy and sell ครับ วาร์ปได้ เรากด sell all ครับ โอ้ ถังสเตนนี่ <laughs> ชื่อชื่อแร่อะไรวะ ถังสเตน ผมผมขอโทษด้วย ผมอ่านไม่ออกนะคือมันค่อนข้างจะศัพท์วิชาการนิดนึงถัง ผมจะอ่านมันว่าถังสเตนแล้วกัน ทางสเตน <laughs> ต้องอ่านงี้ป่ะหกร้อย ยู เอส ดอลลาร์กันเลยทีเดียวเราขายทั้งหมดเลย ทำไมแร่เหล็กมัน iron มันมันถูกจังอะ ขายเลยฮะเราได้หกร้อยแล้ว ตรงนี้เราก็จะมีสว่านครับ ใช่แล้วเราจะมีสว่านที่ขุดอัตโนมัติได้ด้วย ใช่ น่าสนใจนะฮะ อันนี้เป็น drill แบบตั้งใช่ไหมครับ ผมอยากจะซื้อ drill ที่แพงที่สุดเท่าที่จะซื้อได้ตอนนี้นะ คืออันนี้ แต่ผมว่าซื้อได้อย่างเดียว อ๋อมีบีบวก luck ด้วยเหรอ อืม น่าสนใจ ปึ๊บ ปึ๊บ ผมซื้อสองอัน ได้ไหม ได้ใช่ปะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเล่นยังไงอะผมมาลองโอเค ผมเข้าใจแล้ว เข้าใจอย่างรวดเร็ว ผมตั้ง มีขายของด้วย หนา <laughs> หนา หนา ไม่ซื้อ หนา นี่ฮะ แล้วก็ ปึ๊บ อ๋อ เขาก็ progress แล้วก็เราก็ correct อย่างนี้เหรอ อืม อัตโนมัติจะมามัดน่ะ สบายดีนะ <laughs> ตอนที่ผมสงสัยว่าในตัวเราเนี่ยสามารถเก็บของได้กี่ชิ้นครับ โอ้โอ้ฟ้าผ่าครับ คุณ คุณได้ยินไหม ช่วงนี้ฝนตกบ่อยนะครับ ไม่ใช่ในเกมนะครับ อันนี้ฝนตกจริงอะ <laughs> ฝนตกจริงฮะ ฟ้าผ่าเปรี้ยงๆเลย อันนี้อะไรฮะ ผมสงสัย เสโลบูดด้วยอ่ะเสโลบูดเหรอ ไม่เข้าใจเหมือนกันครับคืออะไร ช่างมัน เป็นแมปที่ เอ เอฟ เค ได้สะดวกสบายดีฮะ เราค่อนข้างที่จะ รวยได้เร็วเลยหรือเปล่า เราขายทั้งหมดครับ โอ้ ถังสเตมเมื่อกี้คือแพงมากเลยฮะ เป็นร้อยอะคุณ เป็นร้อย <laughs> ผมซื้อนี่อีก ผมชอบ มันทำให้ความเร็วในการขุดเหมืองของผมมันเร็วอย่างยิ่งยวดเลยทีเดียว แล้วมันหมุนยังไงนะ ผมจะวางไว้ข้างหน้า ปึ้ง ผมครับ ยังไม่ได้แร่อะไรที่ดูดีขึ้นมาเลยฮะ อ๋อ เราอัปเกรด สว่านที่มือเราได้ด้วยครับ คุณ แต่แพงมากเลยอ่ะ ผมอยากได้ลักเยอะๆ ตอนนี้ผมมีห้าร้อย ผมจะปั๊ม ชุดนี้เลย อันนี้เลย ชิ้นเนี้ย แบบรัวๆไปก่อนอ่ะ ดีไหมคุณ เพื่อที่จะแบบเพิ่มการเขาเรียกว่าการผลิต ฐานการผลิตอะคุณ <laughs> เป็นวิธีการเอ่อทำยังไงให้เงินรวดเร็วนะครับ เพิ่มฐานการผลิตเยอะๆ เดี๋ยวก็เยอะขึ้นเอง แม้ว่ามันจะเป็นของถูกๆก็ตาม ไทเทเนียมครับ โย ไทเทเนียม เราได้ไทเทเนียมครับ เอ้ย ไทเทเนียมว่ะคุณ เราจะขุดอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยฮะ เรื่อยๆเลย ผมว่าแป๊บเดียวแหละ เงินก็แบบแต่หลักแสนแล้วใช่ไหม แต่ผมสงสัยว่าเราสามารถ auto collect ได้ไหมอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ เขาเอาแร่มาโชว์ข้างหน้าได้ อ๋อ อุ้ยหนึ่งในหนึ่งล้านหกเลยฮะ อ๋อ เขาเอาแร่มาโชว์ตรงตู้กระจกข้างหน้าได้ครับคุณ อันนี้คือแร่ที่เขาโชว์ อ๋อ ผม ผมก็คือผมใส่อย่างนี้ได้นี่คุณเดี๋ยวผมใส่ดู อ่ะ นี่ไงเห็นนะ หนึ่งในห้าร้อยน่ารักจัด <laughs> เก็บเลย <laughs> เก็บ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 ดูไม่ดีเลย เก็บเก็บเก็บเอามาผมเอาออกมาหรือยังเนี่ยอ๋อ เรา อ๋อ เรา save ไว้ในนี้เลย เราไม่ไม่จำเป็นต้องแบบว่าเก็บหรืออะไร คือเราก็แค่เหมือนเอา copy copy ไว้ อืม ว่าเราเคยได้แร่อะไรอะเนาะ อ๋อ เข้าใจแล้วฮะ เข้าใจแล้ว เข้าใจอยู่คนเดียวฮะ ไม่รู้ว่าคนดูตอนนี้เข้าใจอยู่ไหมฮะ คุณ คุณเข้าใจไหมคุณ คุณ คุณเข้าใจเนาะ โอเค นั่นแหละ รู้กัน ไทเทเนียมขายได้สามร้อยหกสิบ เอ๊ะ ถูกกว่าทางสเตนอีก เราปั๊ม ปั๊มแต่เนี้ย เน้นจำนวนครับ ผมเชื่อว่าจำนวนน่ะ มันค่อนข้างที่จะสำคัญกับโรงงานของผมเลยแหละ กลายเป็นโรงงานซะแล้ว เพลินดีนะฮะ ผมบอกเลย มีวิธีการ manage ที่ค่อนข้างที่จะเราสามารถคิดได้เอง ว่าจะทำไงให้มันเร็วนะ growing iron ครับ สวยดี แปะเลย น่า สวยป่ะ สวยนะครับ ดูดีอ่ะ เป็น iron iron คือเหล็กครับ เหล็กที่ส่องสว่าง growing ไทเทเนียมสองครับ โอ้โหอย่างมันอ่ะคุณถ้ามีมีเยอะๆแล้วก็กดอ่ะโอ้โห ผมขายไทเทเนียมทิ้ง อ่าเราขายไปแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในตู้เรา อ๋อถืออยู่ขายไม่ได้ผมผมถามราคาได้ไหมอ่ะผมยังไม่อยากขายอ่ะ ไม่ได้เหรอ <laughs> อ๋อ หนึ่ง <laughs> หนึ่งเหรียญเราพัฒนาแล้วครับคุณ Twin Drill ครับ มาดูกันซิว่า Twin Drill เป็นไงตอนนี้เงินเราเยอะพอสมควรแล้ว ผมจะเอา Twin Drill ไว้ตรงนี้ ชิดๆเลยอ่า ได้ละ capacity สิบสองครับ capacity คือความจุครับ ใช่แล้วความจุ ของเครื่องของเราได้สิบสองเนาะ ผมว่าเครื่องพวกนี้มันเก็บบ่อยไป capacity มันต่ำ ผมเก็บไอ้นี่เอาไปขายได้ไหม แต่ดูสภาพเหมือนจะขายไม่ได้นะครับ ขายได้ปะใครใครรู้ช่วยบอกดีครับมันขายเครื่องได้ไหมแพลตินัมหนึ่งครับแพลตินัมหนึ่งในสามร้อยสามสิบสาม silver หนึ่งในหนึ่งร้อยครับขึ้นขึ้นอย่างเร็วเลยฮะ growing copper ครับ ผมให้คุณดู อ่าเป็น copper copper คืออะไรครับ copper คือทองแดงนะครับคุณ แร่ทองแดง แบบส่องสว่างอืมเราได้อะไรอะ coal beating coal beating คืออะไรฮะสวยมากเลยครับอันนี้ อันนี้สวยครับอันนี้สวยกว่าส่องสว่างอย่างเงี้ยเราใส่อะ สวยครับสวยสวยสวยคุณว่าไงสวยปะแร่อันนี้เออสวยเนาะพลังอะไรสักอย่างอะเออ <laughs> แบบเขาเรียกว่าอะไรเดือดดาลปะความเดือดดาล แบบว่าดุ จุดเดือดอะจุดเดือดอืมประมาณนั้นอะก็พลังเบียวครับ <laughs> แร่พลังเบียวครับ <laughs> แร่พลังเบียว อ่า ถือไว้นี่แบบโอ้ยมีดูมีพลังขึ้นมาเลยอะพลังเบียวอะ ปุ๊บ โอ้ขายได้เยอะมาก เงินผมเยอะขึ้นมากๆเลยครับ ผมเอา twin อีกผมเอา twin อีกตัวหนึ่ง อืม มี twin drill สองอันแล้ววางแบบล่อคนตรงคนบ้านตรงข้ามเลยน่ะเขาวาง <laughs> เขาวางอย่างนั้นผมก็วางอย่างเงี้ย วางเหมือนกันเลยยังไม่เจอแร่อะไรที่รู้สึกว่ามันแพงแบบระเบิดระเบ้อเลย moonstone ครับหนึ่งในสองพันห้าครับ กำลังบ่นเลยฮะอยู่ดีๆก็มีมีมาแล้วฮะ <laughs> แร่ที่เป็นหินดวงจันทร์ครับ moonstone หินจากดวงจันทร์ครับคุณ ดูไม่วิเศษวิโสเท่าไหร่แต่ก็ เป็นความหายากที่น่าสนใจดีฮะ แต่เราไม่เอาไปใส่ในตู้นะมันไม่สวยสำหรับผมอะแล้วถ้าผมขุดเองไปด้วยอะมันมันจะเป็นไง อย่าเลยช้ากว่าเดิมอีก <laughs> ลำบากเปล่าขุดเองอะ เออใครก็ซื้อที่ขุดขุดเองบ้าหรือเปล่า ของออโต้ก็มีให้ใช้ ไม่ทันได้เต็มครับผม ผมไล่เก็บหมดฮะ เพลินๆไหมฮะเพลินๆเดี๋ยวผมจะฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆครับเพื่อที่จะหาเครื่องสว่านหรือที่โอ้ว้าว เราแวะไปดูบ้านคนดูแป๊บนึงนะ ผมอยากหาผมอยากได้พวกเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยมันอลังการมากเลยอ่ะมันแบบโอ้สุดยอดไปเลยคุณ capacity แปดร้อยอ่ะ โอ้มีเครื่องเดียวจิ้มทีนี่รวยเลยนะเนี่ย ใช่ไหม รวยแหลกเลยอ่ะที่ผมลืมถ่ายครับคุณเห็นแล้วนะขวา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 ผมผมกดถ่ายแล้วผมกดอ่านแล้วทางขวาเห็นไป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 หนึ่งในหนึ่งแสนครับเซเลทีนเหรอครับขออนุญาตชม อยู่ไหนแร่หนึ่งในหนึ่งแสนครับมาอย่างรวดเร็วเลยหาไม่ได้ยากเลยนะเนี่ยอืม <laughs> หาค่อนข้างไม่ยากเลย อยู่ดีก็ได้แร่หนึ่งในหนึ่งแสนมาเอาไปแปะไว้ข้างหน้าเลย ในที่หนึ่งในหนึ่งแสนดูเท่โคตรยังไม่ทำไปขายเลยอ่ะ ได้แร่เท่ๆมาแล้วคอบอลมานะฮะ พวกแร่หลักพันมากันแล้วฮะหลักพันหลักแสน ชึบ ขออนุญาตขายทั้งหมดเลยครับ <gasps> ไอ้ที่สองพันสี่เลยเหรอ ปึ้งผมมีเงินสามหมื่นสามแล้ว และสิ่งที่ผมจะซื้อคือ นี่เลย อันนี้เลย ผมเชื่อว่ามันดีแน่นอน Let's go กลับบ้านผมเห็นคนอื่นใช้กันนะเนี่ย ผมเชื่อว่าดี ปึ๊บแล้วผมก็มีนี่อีกอันหนึ่ง ซึ่งถูกกว่าแต่ capacity สี่ห้า โอเค capacity ห้าสิบ ได้ฮะ เฟี้ยว ไอ้พวกนี้ไม่ต้องใช้แล้วมั้งปลดระวางให้หมดเลยนะผมจะหาแร่หนึ่งในสิบล้านหมื่นล้านพันล้านให้ได้เลยคุณผมบอกเลย <laughs> ก็พูดเวอร์ไปโผล่มาแล้วครับคุณโผล่มาแล้วครับโผล่มาอีกแล้วครับในขณะที่เดินเก็บงงๆอยู่มิทรินครับ มิทริน หนึ่งในสองแสนครับ แร่มิทรินเอ่ออยู่ไหน อยู่ไหนเอ่ยนี่เจอแล้ว ปึ๊บ มิทรินครับอ๋อเหมือนคนนู้นเลย หนึ่งในสองแสน เราใส่ตู้ไว้ อ่า ได้แร่เหมือนกันเลย เออผมสงสัยนิดนึงครับผมคิดว่า มันมีอะไรแปลกๆกับพวกเขานะครับไอ้กล่องเนี่ยผมสงสัยไอ้กล่องเนี่ยเหลือเกิน เนี่ยเนี่ยกล่องเนี่ย คือมันเหมือนเป็นกล่องที่แบบว่ารวม แร่ทุกที่เลยป่ะเนี่ยกล่องเนี้ย ถ้าคุณเห็นเนี่ยเนี่ยเนี่ย capacity สองพันเนี่ย ผมอยากทราบว่ามันมาจากไหน อืม อยากได้บ้างไม่เป็นไร storage อ๋อนี่เหรออ๋อมือหนึ่ง storage ซื้อเลย รออะไรอ่ะ อ้าวตามไม่พอ ขายแร่ก่อนครับสักครู่หนึ่ง โถเอ้ยได้เก้าพันเอง เราซื้อเลย storage อ่ะ เราได้ storage แล้ว ผมคิดว่าเราน่าจะไม่ต้องเดินแล้วมั้ง หรือเปล่า ใช่ป่าวะ <laughs> ใช่ ใช่หรือเปล่า งง กำลังงงอยู่ เอ๊ะ ใช่เปล่า เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะ แป๊บนึง storage เพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ อ่า โอเค ใช่แล้วนี่ไง capacity ไม่เพิ่มครับ มันมาเพิ่มที่ตรงนี้แทน ทุก ทุกอันเลย นี่คุณเห็นไหม ปุ๊บ ไม่เพิ่ม อ่า อย่างนี้นี่เอง storage เป็นอะไรที่สำคัญจริงๆ แล้วมันจะอยู่ตรงนี้ แสดงว่าผมแทบจะนอนกระดิกตีนอยู่เฉยๆก็ยังได้ <laughs> นั่นคือเป้าหมายไงคุณ ผมแทบจะนอนกระดิกเท้า แกว่งไปแกว่งมา แล้วก็แบบ โอ้ มีเงินเข้า ชิว เราไปซื้อดริลมาเยอะๆได้ไหม แบบว่าเพื่อเพิ่มโอกาสในการขุดอะไรได้ดีๆ แต่ก็ควรจะต้องซื้อ อ่ะ เมื่อกี้แร่อะไรอ่ะ สามหมื่นสี่ ไม่ทันมองครับ ไม่เป็นไร ผมเน้นจำนวนแล้วนะ เอาจริงๆตอนเนี้ย คือจำนวนในการขุด ผมว่ามันค่อนข้างสำคัญพอสมควร จริงจังเฉย จริงจังอีกแล้ว จำนวนในการขุดค่อนข้างสำคัญพอสมควรครับ ถ้าจำนวนคุณเยอะ ระยะเวลาต่อวินาทีในการขุดของคุณเนี่ยมันก็จะเร็วใช่ไหมล่ะ และโอกาสที่คุณจะได้อะไรที่หายากมันก็จะเร็วยิ่งขึ้น อ่า นี่ไงหลักการ เพราะฉะนั้นทีเนี้ย ผมว่าผมจะวางไอ้พวกนี้ตรงไหนก็ได้ โดยไม่ต้องสนใจอะไรทั้งสิ้นว่า มัน จะอยู่ตรงไหน ผมไม่ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าวางเรียงกันให้มันแบบเก็บง่ายแล้ว เรามีกี่อันเราวางซัดไปเลยฮะ ให้ทุกๆชิ้นเขาช่วยกันขุดครับ เพื่อเติมเต็ม capacity ตรงนี้ โอ้ ยูเรเนียมครับ ชึบ โอ้ สวยนะเนี่ย อันเนี้ย ยูเรเนียมครับ หนึ่งในหนึ่งหมื่นครับ ความหายาก น่าสนใจ น่าสนใจ น่าสนใจเลยทีเดียว ยูเรเนียม เราลองไปขายดู เราได้เท่าไหร่ ยูเรเนียม สามพัน ครับ อ่ะ ขายไป จัดไป เราเครื่องอะไรอีก โอ้ย ตังค์ไม่พออ่ะ ได้ หาตังค์แป๊บนึง อ่ะ ตังค์พอแล้วแน่นอน โอ้ย สะดวกสบาย สุดๆเลยอะ ใช่ไหม อ่ะ ไม่พอเหมือนเดิม มีแต่แร่ถูกๆ กำ ผมอยากรู้ไอ้ ไอ้ ไอ้ ไอ้เนี่ย เราจะมีไปทำไม เราจะซื้อไปทำไมก่อน อ่ะ ผมซื้อเลย ผมลอง เทสให้คุณดู อ่ะ กลายเป็น two hand แล้ว อัปเกรดสว่านครับ แล้วไงต่อ ไม่มีอะไรได้ดีๆเลย <laughs> ไม่ได้อะไรดีๆเลย คือแบบช่วยขุดอ่ะ อีกแรงหนึ่ง เราจะ ในเมื่อเรามีเครื่องพวกนี้เราจะใช้สว่านมือแล้วเรานั่งขุดทำไม ใช่ไหม นั่น นั่นคือคำถาม นั่นคือสิ่งที่แปลก สำหรับแบบนี้นะฮะ มีดูเท่ครับ เวลาเสียบไว้ข้างหลังเนี่ย เห็นนะ <laughs> เท่เนาะ <laughs> Tron Silver คืออะไรไม่รู้ครับ เราเราไม่ไม่ไม่อยากเห็นครับ คือแบบไอ้พวกแร่หลักร้อย หนึ่งในหลักร้อยนี่คือแบบขายทิ้งครับ ช่างมันครับ ไม่ต้องสนใจ <laughs> ผมซื้อนี่อีกอันหนึ่งดีกว่า ถึงมันจะเป็นถูกๆ แต่ก็ ผมเชื่อว่ามันมันจะน่าจะช่วยอะไรได้บ้างแร่หายากจงออกมาครับ ผมขอแบบตูมเดียวล้านหนึ่งทีเดียวรวยเลยได้ไหม ผ่านมาสักแป๊บเดียวเองครับ ตอนนี้ capacity ในกล่อง storage ของผมกำลังจะเต็มแล้ว ผมต้องเก็บแล้ว ผมคาดว่าไม่งั้นมันจะเต็มแล้วก็แบบว่าทุกอย่างจะนิ่งนะครับ พันเก้าครับ เดี๋ยวผมจะเก็บใน สองพัน ใช่ ผมต้องซื้ออีกกล่องไหมเนี่ย <laughs> กะจะอยู่เฉยๆเลย <laughs> พูดแบบกะจะอยู่เฉยๆอะกะจะไม่ทำอะไรนั้นอะ <laughs> เก็บอีกกล่อง เก็บอีกกล่อง เอาเอาอีกกล่อง เอาอีกกล่อง <laughs> ชอบชอบชอบ ชิวอะสมัยอะ อยู่ยาวผมบอกเลย <laughs> แบบเน้นแบบไม่อยู่หน้าจออะ เออ <laughs> ถ่ายคลิปแบบไม่อยู่หน้าจอทำไมล่ะ <laughs> เกมนี้เออเน้นนั่ง เน้นนั่งดูไม่เน้นนั่งเล่นนะครับ <laughs> อ่ะ เก้าพันอีกเครื่องหนึ่ง สี่พันอีกเครื่องหนึ่ง อยากรู้อ่ะ อยากอยากจะซื้อทุกชิ้นอ่ะ ว่ามันหน้าตามันเป็นไงอ่ะ ถึงมันจะเครื่องถูกๆกว่าก็เถอะ อ่ะ เมื่อกี้ผมซื้อเครื่อง สี่พัน มา เครื่องเบอร์เริ่มเลย ใหญ่เนาะคุณ โรงงานผม เอ่อ โรงงานขุดเหมืองผมค่อนข้างที่จะดูเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว โอ้ คุณเขามีสามกล่องเลยอะ <laughs> เขากะแบบ ไม่เอาอะไรแล้ว ยืนอยู่ตรงเนี้ย เนี่ย ยืนจิ้มอยู่ตรงเนี้ยแหละ แล้วก็เก็บอะไรเงี้ย เออ ก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ สำหรับคนเล่นแบบนี้ อืมผมจะเอินเงินไปเรื่อยๆเลย จนกว่าจะได้สว่านที่ดีที่สุดนะ ตอนนี้ที่เรามีโดยที่ยังไม่ได้ rebirth อะเนาะ เพราะว่าถ้าจะ rebirth ที่ผมว่ายาว ยาวแน่นอนสิยออ๋อว่าไงครับ คุณว่ามาจากอดีตกันแล้วใช่ไหม <laughs> ตอนนี้คุณอยู่อนาคตแล้วนะ น่าสักประมาณ ไม่ผมไม่รู้ว่ากี่ชั่วโมง แต่คุณจะเห็นขวาล่างว่า เงินผมยังเท่าเดิมแหละ เพราะผมยังไม่ได้ขายขายแร่เลย ผมยืนจุ้มปุ๊กแบบอยู่ตรงนี้แบบนานมากเอ่อในตัวตอนนี้ผมมีแร่ประมาณน่าจะ สี่ถึงห้าหมื่นก้อนได้ครับ ใช่ สี่ถึงห้าหมื่นก้อนเลยทีเดียว จากการคำนวณคร่าวๆนะ แค่ iron สี่หมื่นเจ็ดละ copper อีกกี่หมื่นก็ไม่รู้ copper อีกหมื่นเก้าเนี่ย ไอ้ถ่านอีกเก้าพัน แล้วก็อื่นๆมันมันมันได้ยากครับ คือผมหมายถึงแบบว่าไอ้แร่แพงๆเนี่ยเนี่ยยูเรเนียมผมได้ ผมได้มาเก้าเอง นอกนั้นก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าแพงไหมไม่รู้ราคาเลย ต้องไปตรวจเช็คอีกทีนึง แล้วนี่ เริ่มมีแร่แปลกๆมาแล้วครับ เป็น เรเดียนครับผม แล้วก็นี่ผมชอบอันนี้มากเลย มาแท็กเพลิง Blessing Sing <laughs> อันนี้เก็บไว้ กดคลิกขวาเก็บไว้ได้ด้วย ผมชอบมาก มาแท็กแสงครับ Ethereal Tin อันนี้เป็นเอ่อหมัดต้องสาบครับเอ่อ Curse Tin <laughs> แร่พลังเบียวครับไม่มีอะไรครับ ผมเบียวเฉยๆไม่มีอะไร เก็บไว้เพราะว่าชอบว่ามันเบียวดีฮะ นี่มีหมัดสายฟ้าด้วยคุณเก็บไว้ <laughs> อันนี้เท่เนาะอันนี้เท่ <laughs> เท่เท่เอาเท่ ทีนี้ผมจะไปขายแร่ทั้งหมดให้คุณดูครับ ไป เราไปที่ buy กันเลย buy and sell แล้วเราไปดูราคา คุณดูนี่สิ คุณเห็นไหม ยอดรวมทั้งหมดของมันของอลูมิเนียมคือ เก้าหมื่นเจ็ดพัน tin อีก เก้าหมื่นสี่พัน zinc เก้าหมื่นสองพัน ครับ กลายเป็นแร่ที่ดูไม่ได้แพง แต่พอได้จำนวนเยอะๆเนี่ย มันแพงอย่างน่าเหลือเชื่อเลยนะฮะ ใช่แล้ว อย่างที่ผมบอกครับ สิ่งสำคัญก็คือจำนวนที่ขุด ยิ่งมีที่ขุดเยอะ ยังไงคุณก็ได้อลูมิเนียม tin zinc coal แล้วก็ copper เนี่ยเยอะอยู่แล้ว เพราะว่าที่ขุดเริ่มแรกอ่ะ มันได้อะไรพวกนี้เยอะนะ อืม เป็นพื้นฐาน ดูสิ แต่ละโซนแต่ละชิ้นมันแบบเยอะมากๆอ่ะ กลายเป็นแร่ที่หายากครับ มีอยู่เม็ดเดียวเนี่ยหมื่นสองไม่ได้คุ้มเลยนะ แร่หายากอ่ะ เออ ไม่ได้คุ้มเท่าไหร่เลย เรากดขายไปฮะ เราได้มาเก้าแสนสามครับ คุณผู้ชม ถามว่าซื้ออะไรได้บ้าง เรามาที่ drill เลย นี่ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เครื่องพอ อยากซื้อทุกเครื่องอ่ะ เออ ซื้อทุกเครื่องอ่ะ อันนี้ซื้อยัง อันนี้ยังไม่ซื้อ อ่ะ เอาซื้อทุกเครื่อง <laughs> Storage เราซื้อเพิ่มไหมฮะ สักสอง ดีไหม สามเลยว่ะ กลัวไม่ทัน เดี๋ยวขุดแรงเกิน นี่ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวขุดแรงเกิน โอ้โหเอ้ย <laughs> มาครับ การอัปเกรดครั้งใหญ่ของเรา drill หรือสว่านที่แพงที่สุด จากการที่เรายังไม่ได้ เขาเรียกว่ายังไม่ได้ rebirth นะฮะ เราจะทำการตั้งอย่างสวยงามครับ โดยการตั้งเป็นแนวขวางเนาะ เออ เออรบกวนด้วยฮะ ขวางให้ผมทีขอร้องแหละ <laughs> มันตั้งยากจังวะ เฮ้ย มันไม่ขวางอ่ะ คุณ มัน มัน เออ เออ เงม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  เงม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  อ่ะ ขวางละ ขวางแล้วมั้ง พอดีเราว่าเราซื้อมาห้าเครื่องนะฮะ ก็เลยวางไม่ค่อยสมมาตรเท่าไหร่ มันก็ดูรกๆนิดนึง ไม่เป็นไรหรอก <laughs> รกๆนิดนึง โทษทีครับ อ่ะ เรามีอีกหลายเครื่องเลย ตอนนี้ประเด็นคือที่วางจะไม่พอครับ <laughs> วางสิลูก โอเค โอ้ เต็มเร็วมากอะ หรือเปล่า หรือว่าเพราะผมเมื่อกี้ผมไปขายของ เร็วครับ เร็วเร็วคุณดู capacity โหลดเร็วมาก เก็บไอ้พวกนี้ก่อน ของเล็กๆอ่ะ เดี๋ยวเอาไปไปไปวางแน่นๆแทรกตรงอื่น ผมซื้อมาสามกล่องครับ เพิ่ม เอา too many store เอา เอา too many store ครับ คือ อ้าว เกิน วางเกินสามไม่ได้ อ้าว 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 โถเอ้ย ซื้อมาสีเที่ยวเลยฮะ เสียเที่ยวจริงๆผมบอกเลย โอ้สองร้อย โอ้มันค้างเครื่องครับ ค้างเครื่อง ผมต้องเอาออกก่อน ค้างเครื่อง ค้างเครื่อง ตอนนี้แร่ค้างเครื่องครับ ผมดูคนรวยเลยอะ จริงๆนะ แล้วผมทำไงกล่องที่ผมซื้อซื้อเกินมาตั้งสองหมื่นเออ <laughs> ผมจะทำยังไงอะ นั่นคือคำถาม เรา rebirth นี่คือของหายหมดเลยปะ Unlock เอ่อ you will lose cash item โอ้โห หายหมด อ๋อ ตอนที่ผม rebirth ได้แล้วผมมีแร่ที่เขาต้องการแล้ว อ๋อ แล้วก็ เพิ่มขนาดพลอตด้วย ขนาดพลอตคือ ข้างอันนี้ใช่ไหมนี่ไง นี่ไงเนี่ยคุณ ของคนนี้เขา rebirth ไปแล้ว รอบหนึ่งเขาเขากว้างกว่า อ๋อ นี่ไงขายกล่องได้ อ๋อ ขอบคุณครับ เต็มอย่างไว ก็ยังเจอแร่ที่ไม่ได้จะ ดูดีขึ้นเยอะเลยนะ แต่ว่า เรามีดีลใหม่ครับ อันนี้ ผมอยากรู้ซิว่า มัน จะได้อะไรที่ ดีไหม เหนื่อยเปล่าฮะ ไม่ต้องซื้อหรอกฮะ ไอ้สว่านมือ <laughs> ซื้อไอ้พวกนี้แล้วแบบนั่งเฉยๆดีกว่า เราจบกันไว้แค่นี้ก่อนก็พอเนาะ <laughs> รอบหน้าอาจจะมีการ rebirth เพิ่มขึ้นไปอีกว่าสว่านแต่ละตัวหน้าตาเป็นยังไงนะครับ และนี่คือสว่านก่อนการ rebirth ครั้งแรกและของทุกอย่างที่ผมซื้อมา ให้ดูอีกรอบ ผมสังเกตว่าทางซ้ายบนครับ มีคนได้แร่ที่ค่อนข้างหายากเลยคือหนึ่งในหกสิบล้านร้อยล้านแปดสิบล้านห้าสิบห้าล้านอย่างเงี้ย มีคนได้ขนาดนั้นเลยฮะ ใช่ อืม มีคนได้ระดับนั้นเลยทีเดียว แล้วก็นี่ครับ leaderboard ครับ มีจำนวนคนที่ได้เงินเยอะด้วย เยอะที่สุดเท่าไหร่ คนที่เล่นนานที่สุด น่าสนใจครับ น่าสนใจว่าเราอยากจะขึ้นตรงบอร์ดนี้สักนิดสักหน่อยก็ยังดีนะ อู้เท่จัดอะ ถ้าผมได้ยืนอยู่ตรงเนี้ยนะ มันเป็นอะไรที่ ต้องเท่มากๆเลยทีเดียวผมว่าเลย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ถ้าคอมเมนต์ให้ด้วยก็จะดีนะ เจอกันครับทุกคน ดูแร่ที่ผมได้สิมัน มันขายได้เป็นแสนเลยฮะ แต่ว่ามันก็ได้แค่นั้นนะ <laughs> มันก็ได้แค่นั้นนะเออ เพราะว่าเราต้อง rebirth เพื่อที่จะซื้อสว่านอันใหม่ๆถัดไปเนาะ เป็นหนทางการขึ้น leaderboard ที่ดูไม่ยากไม่เย็นเท่าไหร่ฮะ อืม ถ้าอยากจะลองขึ้นตรงนู้นดูนะ challenge อะไรสักอย่างอันนี้ไหมคุณ <laughs> แบบแซงคนที่เล่นมาแบบที่หนึ่งอ่ะสองร้อยเก้าสิบชั่วโมงอ่ะ เราจะสามารถแซงแพทได้เขาได้ภายในกี่วันนะ ต้องตัดเน็ตเขาก่อนนะผมว่า <laughs> ผมว่าก่อนอื่นเลย ต้องตัดเน็ตไม่ก็ทำให้บ้านเขาไฟดับอะฮะ ให้เขาหยุดก่อนให้เราตามทันเออ <laughs> ถ้าจะแข่งกันที่แบบเวลาเล่นนะนะ